เออว่าอยู่เหล็กคือเต้นได้ว่าสิถาม อ่าเออ เดี๋ยวเหล็กคือเหล็ก
ค่ะวันนี้มณีกานต์จะพามา ชมสวนมะพร้าวน้ำหอม ของพี่สาวเนาะพี่สาวคนอยู่ข้างๆบ้านค่ะ ดูเขาปลูกเอาไว้แบบ สวยมากเลยค่ะปลูกผสมผสานกันนะคะมี ต้นสะเดาด้วยนะมีป่าบอนด้วย นี่มีมะม่วง จะปลูกไว้แบบเป็น คณะกันกะอันบักพร้าวเนาะค่ะเนาะ โอ้ บักมี พี่บักมี อัน ในโบนี่เพิ่นเพชรเป็นหลงยาวๆเนาะค่ะเนาะ ก็จะเป็นบ่อเลี้ยงปลา ปล่อยปลาไว้ด้วยนู่นถ้าเป็นผาดางทางผุ่นจะเป็นกบเนาะค่ะเนาะ แต่ตอนนี้เพิ่นจับไปหลายแล้วเหลือบ่หลายก็มณีกานต์ก็เลยบ่ได้ไปทาย ให้เบิ่งเนี่ย บักฮุงก็มี คุณแนวโลดทางโซนทางผุ่นเพิ่นปลูกอย่างบักเงาะบ่ บักเงาะบักทุเรียนทางหน้าสวนเพิ่นก็สิปลูกบักซีดาบักหลายอย่าง หลายอย่างหลายแนวแห้งหลาย นี่หน่วยแล้ว <laughs> เบิ่งหน่วยเพิ่น แล้วเพิ่นจะมาจังใดนี่คันว่าเพิ่นตกติกเสกมานี่เพิ่นจะเอาจังใดเนาะบัดนี้เนาะอุ้ยเบิ่ง อ่อนซ้อนของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เบิ่งนี่ อันนี้ต้นอีหยังเนาะนี่เนาะ บักไอหยังของเพิ่นดอก นี่ บักกูดบักกูดบักกูดพุ่นน่ะ โอ้ยอดไหม อันนี้ อีหยังนี่ อันบ่ฮู้จัก จักมันอีหยังดอก <laughs> ต้นอีหยัง เบิ่งสุดลูกหูลูกตาพุ่น เบิ่งธรรมชาติ อันนี้ป่ายางเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เป็นธรรมชาติ พุ่น อันนี้เลี้ยวกลับมาข้างหลังคืนได้พุ่นนะพูนอยู่ข้างหน้าพูนทางออก วันนี้การมาอยู่ท้ายสวนเนาะค่ะตอนนี้ จะประมาณนี้เนาะโอ้ย สวน นี่ค่ะ ที่เขาเลี้ยงกบ ตอนนี้เขาจับไปแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่เป็นบ่อ ที่เขาเลี้ยงกบนะคะ ตอนนี้เขาก็จับไปแล้ว ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ เขาทำยาวพรืดเลย ตอนนี้เขาจับไปหมดแล้ว เดี๋ยวมณีการจะพาไปดู โซนนู้นนะคะว่าเขายังเหลือไหมนี่เขายังเหลือตัวเล็กอยู่ตัวใหญ่ๆเขาจับไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูตัวเล็กๆกัน นี่ค่ะ ก็ไม่เล็กนะ นี่ค่ะ เห็นไหม มันก็ลงน้ำบ่ได้เนาะ ก็ซูมใกล้ๆแล้ว เห็นบ่ค่ะนะกบ เพิ่นเลี้ยงเอาไว้เนาะค่ะ ฟาร์มกบ ฟาร์มกบ นี่ค่ะ เพิ่นเลี้ยงเอาไว้เนาะ เพิ่นเฮ็ดเอาไว้ ปลูกอันนี้ไว้อย่างดีเลยเด้ นกกินบ่ได้เด้ ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เขาจะขังเอาไว้ต่างหากเนาะ พูนตัวใหญ่ๆขาวจุนพูนกินพีน พูน พูน <laughs> นี่แต่ตัวใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกหม่องนึงค่ะ อันนี้ก็เป็นกบ อันนี้น่าจะเป็นกบเป็นโรคเนาะ เขาแยกเอาไว้ต่างหาก คือเขาเป็นแผล เขาก็แยกเอาไว้ต่างหากเนาะ เพิ่น เบิ่งเนี่ย เพิ่นก็แยกเอาไว้เนาะ พูนน่ะ เพิ่นไปลี้อยู่ในน้ำพูนน่ะ เพิ่นย้านเนาะ มันนี่การย่างมา เพิ่นก็เลยไปลี้อยู่ในน้ำ เพิ่นไปโกงกันอยู่ทางเพิ่น เพิ่นก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ เพราะว่ามาบ่ทันเพิ่น เพิ่นจับไปเบิดก่อน เบิ่งแหน่ ฟาร์มเพิ่นก็จะปลูกต้นบักพร้าวนี่แหละค่ะ บักพร้าวน้ำหอมจ้า เอามาจากบ้านแพ้วเพิ่นเด้อเลยค่ะนี้ เพิ่นเอามาจากบ้านแพ้ว สวนเพิ่นพูนข้างหลังก็เป็นสวนยางเนาะค่ะเนาะ จะประมาณนี้ บักพร้าวเพิ่นก็ต้นใหญ่ใหญ่ เพิ่นก็เลี้ยงเอาไว้นำร่อง ร่องบักพร้าวนี่แหละค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกหม่องนึงเนาะค่ะ นะคะ จะพาไปเบิ่งอีกหม่องนึง อันนี้เพิ่นก็ เก็บเอาไปหลายแล้วเนาะ นี่ก็เหลือบ่หลาย เหลือบ่กี่ตัว จะเก็บเอาไว้ นี่ตัวใหญ่ๆ <laughs> เบิ่งแน่ ร่องน้ำเพิ่น เพิ่นก็เฮ็ดไว้อย่างดีเนาะ นี่ก็คือเพิ่นเก็บไปแล้ว เพิ่นก็สิสาวขึ้นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ นี่เพิ่นก็สิสาวขึ้นแบบนี้ เพิ่นเก็บไปแล้ว เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งท้ายสวนเพิ่นเด้อจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นเงาะเพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่ ต้นมะเงาะเพิ่นจ้า เพิ่นปลูกผสมผสานนำกัน โซนนี้คือสระน้ำใหญ่เพิ่นเนาะ เพิ่นเอาไว้เลี้ยงปลาเนาะค่ะ แล้วก็เลี้ยงกบ อนุบาลกบด้วยนะ เพิ่นจะเป็นหม่องอนุบาลกบนำเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็จะปลูกตะไคร้ มีผักบุ้งด้วย ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะพาไปย่างเบิ่งข้างๆ สวนทางพุ้น ว่าสิเป็นจั่งใด นี่เพิ่นก็สิปลูกบักม่วง เพิ่นปลูกไว้หลายอย่างอยู่ข้างหน้าพุ้น อันนี้อยู่ท้ายสวนเนาะค่ะเนาะ มณีกานต์พาย่างอยู่ท้ายสวน เบิ่งร่องน้ำเพิ่นมันจะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ อุ้ย เดี๋ยวมณีกานต์ก็สิเฮ็ดคือกัน มณีกานต์ก็สิไปขุดร่องปลูกบักพร้าวคือกันเนาะค่ะเนาะ อยู่หม่องโคกหนองนานั่นแหละค่ะนี่ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดเอาไว้อย่างดีเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปอีกทางโซนทางหนึ่งเนาะค่ะเนาะ โซนนี้ก็สิมี นี่ มีบอนด้วย บอนขาวเนาะ บอนจืด เพิ่นก็สิเอาไว้แกง ก็สิมีบอนนำเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ เราไปเบิ่งนำกัน เห็นบ่ค่ะ ต้นบักมี่ก็มีนี่ ต้นบักมี่ ไป เราก็ไปนำกันนี่ละเนาะ มันย่างไปชมสวนเพิ่นไปนี่ละ อู้ บักม่วง บักอัน บักฮุ่ง บักฮุ่ง เอ้ย ก็มีก็มาต้นบักมี่อีกเนาะค่ะเนาะ มีบักมี่หลายต้นอยู่เนาะ เพิ่นก็ปลูกไว้หลายต้นบักมี่ อู้ ใหญ่เติบแล้วค่ะ นะ ต้นบักมี่ใหญ่เติบแล้ว น่ะ อันนี้ผักติ้วเนาะ ผักติ้ว อู้ เดี๋ยวมณีกานต์สิให้เบิ่งอันนี้เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวก่อน นี่ค่ะ บักมี่เพิ่น นี่ มีหน่วยแล้ว ต้นน้อยๆ หนึ่งก็มีหน่วย นี่ มีหน่วยแล้วค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ สวนเพิ่นก็ โอ้ย ต้นบักพร้าวเพิ่นก็ใหญ่ใหญ่ มะพร้าวเพิ่นก็น่าจะ2 ปีเนาะ น่าจะ2 ปีประมาณนี้เบิ่งสุดพูนไกลๆพูนคือสิย่างบ่ฮอดดอก มันไกล สวนเพิ่นมันเป็นร่องน้ำไปเนาะ งามขนาดเลยค่ะต้นมะพร้าวเพิ่น ค่ะ วันนี้มณีกานต์ก็พาเที่ยวชมพอสมควรแล้วเนาะ ได้เวลาที่มณีกานต์จะกลับแล้วจบคลิปไว้ก่อนนะคะ ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยช่วยคุ้มครองทุกๆท่านด้วยนะคะ FC ทุกคนด้วยค่ะ คิดสิ่งใดให้สมดังมุ่งมา่ปรารถนานะคะ ใครคนไหนที่ขับรถขับเรือไปเหนือล่องใต้ก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย ขับรถดีๆกันนะคะสำหรับวันนี้ ครัวมณีกานต์ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ